สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบคุณนำในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะอ่าในวันนี้นะคะ เราจะกลับมาอยู่ในเรื่องราวของภาษาถิ่นอีกเช่นเดิมนะคะ จากคราวที่แล้วนะคะที่เราได้จบเรื่องราวของภาษาถิ่นอีสานไปแล้วเนาะในวันนี้นะคะเราจะเข้าสู่ภาษาถิ่นใหม่กันแล้ว นั่นก็คือ ภาษาถิ่นใต้ค่ะอ่าภาษาถิ่นของทางภาคใต้นั่นเองนะคะอ่า เนื่องด้วยเนาะอย่างที่เราเคยบอกไปว่าการแบ่งภาษาถิ่นนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดนะคะ สี่ภูมิภาคเนาะก็คืออ่ะตั้งที่ตัวแรกก่อนนะคะ ที่ภาษาถิ่นมาตรฐานคือภาษากลางนั่นเองนะซึ่งถือว่าเป็นภาษาราชการภาษาพื้นฐานเนาะที่ใช้กันแทบจะทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ และต่อมาค่ะก็คือภาษาถิ่นเหนือนะคะ ซึ่งจะอยู่ในทางภูมิภาคที่ อยู่เหนือขึ้นไปอีกก็คือภาคเหนือของเรานะคะคือด้านบนสุดของประเทศไทยนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแถบจังหวัดทางภาคเหนือทั้งหมดนะคะ ต่อมาค่ะภาษาถิ่นอีสานนะคะ ก็คือภาษาถิ่นที่ใช้กันในแถบภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ และสุดท้ายค่ะภาษาถิ่นใต้นะคะ ก็คือภาษาถิ่นที่ใช้กันในภาคใต้ของประเทศไทยนั่นเองนะคะ คราวนี้ค่ะ เนื่องด้วยภาษาถิ่นที่มีความหลากหลายใช่ไหมคะอ่าอย่างที่ยังได้บอกไปเนาะในที่ผ่านๆมานะคะถิ่นเหนือก็จะมีรูปลักษณะของภาษาอีกแบบนึง อีสานก็อีกแบบนึงนะคะ ภาคใต้ก็อีกแบบนึงนะคะ ซึ่งมีความแปลกแยกแตกต่างกันออกไปเนาะ สามารถจำแนกออกมาได้หลากหลายมากเลยเนาะ แม้แต่ในตัวของภูมิภาคของเขาเองเนี่ย ก็ยังมีภาษาถิ่นแบ่งจำเพาะของแต่ละพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะ ภาคเหนือมีอีสานมีใต้ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง พื้นฐานก่อนก็แล้วกันเนาะของภาษาถิ่นใต้นะคะ อ่า ถ้าเป็นไปได้คุณนำก็อาจจะมีพยายามแหลงใต้ให้นักเรียนฟังนิดนึงเนาะ แต่ว่า คุณนำก็ไม่สามารถพูดได้ชัดนะคะ เพราะคุณนำก็ไม่ใช่คนทางภาคใต้เนาะ อ่า ถ้านักเรียนอยากฟังก็ลอง search หาใน Google นะคะ ที่เป็นการใช้ภาษาถิ่นใต้นะ ใน YouTube ก็ได้เนาะที่เขาสามารถพูดใต้ได้ นักเรียนก็จะเห็นสำเนียงที่แท้จริงของของคนภาคใต้ว่าเขาออกเสียงยังไงนะคะ อ่า ก่อนอื่นเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะและเอกลักษณ์ของภาษาถิ่นใต้กันก่อนเลยนะคะ ภาษาถิ่นใต้นะคะ หรือภาษาตามโพนะคะ เป็นภาษาถิ่นที่ใช้ในภาคใต้ของประเทศไทยเนาะ จากจังหวัดชุมพรเนี่ยไปจนถึงชายแดนติดฝั่งมาเลเซียเลยนะคะ มีทั้งหมดเนี่ยสิบสี่จังหวัดนะคะอ่าและส่วนล่างของประเทศไทยเนี่ยเออส่วนล่างของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยก็จะใช้เป็นภาษาหลักด้วยนะคะ แต่ทว่าเนาะอย่างที่บอกไปเนาะภาษาถิ่นเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยนะคะเราก็ไม่สามารถไประบุชัดเจนได้เนาะอย่างชุมพรก็อาจจะพูดอีกสำเนียงนึงนะคะ ประจวบก็อาจจะพูดอีกสำเนียงนึงเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเอ่อมันก็ไม่ผิดหลักนะ เพราะว่าอะไรครับเพราะภาษาถิ่นเนี่ย บางทีมันกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาค แล้วมันมีการเพี้ยนการเปลี่ยนสำเนียงไปใช่ไหมคะอ่าอย่างยะลาปัตตานีนะคะ ซึ่งอยู่ทางทางใต้สุดของเราลงไปเลยอะนะคะอ่าอยู่ติดเขตฝั่งชายแดนของมาเลเซีย อันนี้เขาก็มีภาษาตากาล็อกนะคะซึ่งเป็นภาษา หลักอีกภาษาหนึ่งของเขานะคะ ซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับภาษามาเลเซียด้วยเนาะซึ่งเขาจะพูดในอีกสไตล์หนึ่งไปเลย อีกรูปแบบหนึ่งไปเลยนะคะ อันนี้ก็เนาะเป็นแค่ ตัวอย่างของคำภาษาถิ่นใต้เนาะเป็นเขาเรียกว่าเป็น แกนกลางของภาษาภาษาถิ่นใต้แล้วกันก็คือสามารถพบเห็นได้บ่อยนะที่เราจะเอามานำเสนอในสไลด์ในวิดีโอนี้นะคะ ภาษาถิ่นใต้นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยจะมีลักษณะที่กระชับเนาะในสำเนียงของเขานะคะ หรือเราจะคุ้นเคยกับการเรียกว่าเป็นสำเนียงทองแดงนะคะอ่าที่มักจะมีการรวบรัดคำให้สั้นแล้วก็เร็วลงนะคะ เร็วแบบ อาจจะมีกับอ่ะอย่างเขาเรียกกรุงเทพอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เรียกกรุงเทพเหมือนเรานะเขาเรียกเทพอ่าก็อาจจะมีแค่เสียงเทพข้างหลังที่ที่ระบุว่าเป็นกรุงเทพนะคะเทพเงี้ยเป็นต้นนะคะ ไปไหนไปเทพก็คือไปคุณจะไปที่ไหนไปกรุงเทพอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะอันนี้แค่ตัวอย่างนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยบางพื้นที่เขาก็พูดเหมือนเรานี่แหละ เพียงแค่เพี้ยนสำเนียงนะคะอ่าแต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะเขาจะถือว่าเป็นการรวบค่ะ เป็นการรวบสำเนียงเนาะให้เป็นอ่าความกระชับในภาษาในสำเนียงของเขาเนาะซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยภาษาถิ่นใต้ส่วนใหญ่แล้วจะจะมีการใช้วิธีนี้ก็คือเป็นการรวบสำเนียงเข้าเนาะแต่ไม่ได้แปลว่าเนื้อความของคำมันจะผิดเพี้ยนไป หรือ เปลี่ยนแปลงไปซะทั้งหมดนะมันแค่บางส่วนนะที่ที่มีความเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเนาะของภาษาถิ่นเนาะ นะฮะ อ่า คำว่าเขานะคะในแต่เขาคือ ก็ใช่เหมือนภาษากลางเลยอ่ะภาษาถิ่นใต้เนี่ยจะยังถือว่ามีความใกล้เคียงภาษาถิ่นกลางอยู่นะอ่ามีความใกล้เคียงภาษาถิ่นกลางในการใช้สรรพนามเนาะไม่เหมือนอีสานไม่เหมือนเหนือใช่ไหมคะที่มีความเปลี่ยนไปเลยเนาะเปลี่ยนไปแบบว่าอ่ะอย่างเช่นเขาก็เป็นเปิ้ลเป็นเพิ่นใช่ไหมคะอ่าแต่ภาษาถิ่นใต้เนี่ยถ้าใช้บุคคลที่สามก็ยังใช้คำว่าเขาอยู่นะคะรวมไปถึงคำว่าช้างนะคะช้างอันนี้ออกเสียงยาวอยู่นะช้างนะคะ แต่ถ้าอ่ามันจะใกล้เคียงกับ ภาษาถิ่นกลางเนาะเพราะว่า แค่เหมือนกับว่า เพิ่มความยาวในสำเนียงลงไปหน่อยนึงนะอย่างที่บอกไปเนาะมันก็ไม่ได้กระชับทุกคำใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะมีการเหมือนกับว่าเพิ่มเสียงเป็นช้านอ่าก็จะเป็นเหมือนกับว่าแทนตัวของเราเป็นบุคคลที่หนึ่งนะคะก็คือชั้นนี่แหละนะจ๊ะต่อมาค่ะบุคคลที่สามก็เรียกคุณเหมือนกันเลยนะคะคุณแต่ในในบางพื้นที่เนาะเขาก็จะมีคำเรียกอีกแบบนึงนะคะอ่าอันนี้เขาก็ไม่ใช้คำว่าคุณหมดหมดทุก ทุกจังหวัดทุกภูมิภาคในภาคใต้นะลูกนะอ่าอันนี้แค่ตัวอย่างของคำเนาะสามคำเนี้ยนะคะคุณนำก็ไม่ได้บอกว่าภาคใต้เนี่ยจะใช้คำว่าเขาทุกจังหวัดนะเวลาคนที่สาม ใช้คำว่าช้านทุกจังหวัดเวลาแทนตัวเองแล้วก็ไม่ได้ใช้คำว่าคุณทุกจังหวัดในการแทนตัวเองถูกไหม อ่ะ อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงเงี้ยอาจจะเรียกว่าหนุ่ยอ่ะก็คือแทนดีว่าหนุ่ยก็ได้หรือว่า แทนคนที่เราคุยด้วยเป็นผู้ชายก็เป็นบ่าวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะก็คือเขาไม่ได้ใช้คำสามคำนี้ซะเป็น ทุกจังหวัดนะครับบางพื้นที่เขาก็จะ เอ่อใช้อีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบคำหนึ่งไปเลยก็มีนะคะก็เหมือนเหมือนกันกับอีสานกับเหนือนั่นแหละนะจ๊ะ อ่าคราวนี้ลองดูตัวอย่างของคำเล็กๆน้อยๆนะคะอ่า อันนี้แค่ตัวอย่างของของคำนะจริงๆเขามีเยอะมากมายนี่ยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะคะ อ่าบางคำนักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันดีน่าจะเคยได้ยินมาบ้างเนาะอ่าเริ่มที่คำแรกก่อนเลยนะคะไซส์นะคะไซส์ตัวนี้เนาะอ่านักเรียนบางคนอาจจะเคยได้ยินแล้วแหละนะคะไซส์เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษากลางจะแปลว่าทำไมนะคะ อ่ามาลอกกันไซส์แล้วทำไมไม่รักนะคะก็เหมือนกับว่าเธอมาหลอกฉันทำไมอ่ะหลอกแล้วทำไมไม่รักฉันอะไรเงี้ยนะอันนี้เป็นเนื้อเพลงนะเป็นเนื้อเพลงที่ครูดำเคยฟังมาเนาะอ่าในของใครครูดำก็จำไม่ได้แล้วแหละนะคะแต่ครูดำจำเนื้อเพลงได้อยู่นะคะก็เหมือนกับว่า ไซส์เนี่ยใช้คำว่าทำไมนะคะเออไส้ทำพันนี้แล้วเงี้ยก็คือทำไมทำแบบนี้ล่ะอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เนาะก็คือ ใช้ในกรณีเป็นเหมือนการถามนั่นเองนะจ๊ะเลค่ะเลตัวนี้อุ้ยอันนี้ก็ไม่ยากเนาะอย่างที่บอกไปภาษาถิ่นใต้มันใกล้เคียงกับภาษาถิ่นกลางแน่นอนเลก็แปลว่าอะไรคะแปลว่ามองแปลว่าดูนะคะเอออันนี้ก็ง่ายๆนะคะมันแปลได้อยู่แล้วเนาะ ต่อมาค่ะหลบค่ะอ่าหลบตรงนี้นะ นักเรียนลองคิดซิว่าจะแปลว่าอะไรเงินหลบหลบใช่แปลว่าการเอาไปซ่อนไหมคิดว่าในภาษาถิ่นใต้เนี่ยคำว่าหลบแปลว่าเอาไปซ่อนถูกไหม คิดผู้นำบอกว่ามันใกล้เคียงภาษากลางอ่ะเพราะนั้นหลบได้แปลว่าซ่อน ถูกไหม นะไม่ใช่นะคะหลบตัวนี้แปลว่ากลับนะคะเช่นลบบ้านแปลว่ากลับบ้านนะคะ ลบที่แปลว่ากลับสู่ภูมิภาคนี้เป็นต้นนะคะเออ ก็ใช้ในกรณีเหมือนกับว่าเราไปที่ใดที่หนึ่งแล้วแหละเราจะกลับมาเนาะก็จะใช้คำว่าหลบนะคะหลบก็คือเหมือนการกลับ กลับบ้านกลับถิ่นฐานกลับที่อยู่อะไรประมาณนี้นะจ๊ะต่อมาค่ะอันนี้นักเรียนน่าจะไม่คุ้นเท่าไหร่นะคะอ่ะฮิตค่ะ ฮิตนะคะอ่าตัวนี้นะคะไม่ได้แปลว่าโด่งดังอลังการแต่อย่างใดนะคะฮิตตัวนี้แปลว่า เล็กน้อยนะคะในภาษาถิ่นใต้นะคะเขาจะมีคำสร้อยใส่กันนะเหมือนกับภาษาอีสานเหมือนกับภาษาเหนือนั่นแหละนะคะ เวลาช่วงว่าเล็กน้อยไงมันก็ฮิตฮิตก็เหมือนกับเล็กน้อยใช่ไหมฮิตฮุยนะคะก็จะใช้เติมฮุยข้างหลังหน่อยนึงเนาะเพื่อเป็นการบอกว่ามันนิดเดียวจริงๆนะคะฮิตฮุยก็เหมือนกับว่า โอ้ยังไงอะเหมือนกับว่าบอกว่ามันนิดเดียวจริงๆนะถ้าฮิตเฉยๆจะแปลว่าเล็กน้อยใช่ไหมคะแต่ว่าฮิตฮุยเติมฮุยเข้าไปข้างหลังแค่นี้ก็เหมือนกับว่าเล็กน้อยแบบเล็กน้อยกระจิ๋วเดียวเดียวจริงๆอ่ะคือนิดเดียวจริงๆนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างเนาะของภาษาถิ่นใต้นะคะอ่า คุณนันก็อาจจะไม่สามารถที่จะทำสำเนียงให้นักเรียนฟังฟังได้แบบชัดเจนนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะอ่าอย่างเช่นคำว่าไซส์กับครูนันก็พยายามที่จะพยายามที่จะพูดนั่นแหละนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าฟังแล้วดูแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะคะ และอย่างหนึ่งนะบอกก่อนเลยว่าในภาษาถิ่นใต้นะคะอย่างที่บอกไปว่าสำเนียงเขาก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละจังหวัดด้วยเหมือนกันนะคะอ่าหรือแม้แต่เนาะบางบางจังหวัดเนี่ยเขาจะพูดเป็นกลางก็มีนะคะ ทางถ้าเปิดขึ้นมาบนๆหน่อยอย่างเงี้ยมันจะมีความใกล้เคียงภาษากลางแล้วก็ใกล้เคียงกับภาษาถิ่นของตะวันออกด้วยนะคะ ทางถิ่นตะวันออกก็อย่างเช่นระยองยะลาอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีสำเนียงแบบนึงเนาะบางจังหวัดทางภาคใต้ก็จะมีบางครั้งก็จะมีการกลืนสำเนียงของฝั่งนี้ไปด้วยเนาะซึ่งน่าจะเกิดจากการอพยพนะคะของถิ่นฐานด้วยนั่นเองเนาะหลายๆอย่างค่ะที่ทำให้ภาษาถิ่นมีความเปลี่ยนแปลงไปนะจ๊ะอันนี้ก็แค่ตัวอย่างของภาษาถิ่นใต้เนาะบางคำแล้วก็เป็นตัวอย่างของสำเนียงบางสำเนียงที่นำมานำเสนอให้ฟังในวันนี้นะคะอ่าแต่เรื่องราวของภาษาถิ่นใต้ของเรานะคะมันยังไม่จบนะคุณนำนะคะขอฝากนักเรียนติดตามนะคะในคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยเนาะจะยังเป็นเรื่องราวของภาษาถิ่นใต้อยู่นะคะแต่เราจะเริ่มเข้าสู่หมวดหมู่ของคำต่างๆในภาษาถิ่นใต้กันแล้วนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะคุณนำขออนุญาตจบการสอนไว้ที่เพียงเท่านี้นะคะและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ